อะไรฮะด้านหลังอะไรครับ เมื่อกี้ เหมือนเชียร์มวยเลยนะฮะเมื่อกี้ ครับอะไรฮะทางนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทางนี้อู้ทางนี้มีป้ายไฟป้ายใหญ่ด้วย หนักไหมครับ ฝนเดือนหก ฝนเดือนหก ร้องไงนะแม่
อบอบอบ ฝนตกเดือนหกอบอบ
อ๋อ ฝนเดือนหก อย่างเข้าเดือนหก ใช่ไหมฝนก็ตก พรำพรำ
เดือนหก บอก สัญญาเดือนหกไง
เอาไว้ทีหลังดีกว่าแม่นะ เพราะว่าอันนี้ยังไม่ถึงเดือนหกแม่ อันนี้เพิ่งเดือนสองไว้เราค่อยฟังเดือนหกนะ ถ้าฟังก่อนมันจะไม่ใช่เดือนหกมันจะกลายเป็นฝนเดือนสอง นะ รักเธอเท่าฟ้า เพลงนี้เหรอ รักจริงๆนะเธอนะ เธอละจ๊ะ รักฉันบ้างไหมเอ่ย รักไหม ต่อด้วยเหรอ รักฉัน สักหน่อย นะเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อเพ้ออยู่เดียวได้ แค่นี้นะแค่นี้ก่อนนะ น้ำจิ้มนะแม่ เราไปฟังเพลงต่อกันดีกว่าฮะ ซากอ้อยครับผม นะฮะมาเลยครับ
แต่ละแต่ละเพลงพอนั่นแหละ
อาจเป็นนิยาย ของความรักที่ต้อง จบ เมื่อคนที่พบ คนใจไม่มีชิ้นดี เปรียบเปรยตัวฉันดังอ้อยท่อนหนึ่งที่มี หมดหวานแล้วไม่ใยดี ถูกย่ำยีจับโยนทิ้งไป ไปดูเขาที่มีใจให้เขาสิท่า เวลาเขามา ดูท่าว่าเขาปลื้มเธอ เลยหักอกฉันความหวานเมื่อตอนแรกเจอจบลงด้วยมือของ เธอเพียงเธอเจอของเล่นอันใหม่บอกว่าเธอบอกให้ฉันยอมรับความจริงให้เจอให้ฉันเลิกคิดถึงเธอหยุดพร่ำเพอและพอแค่นั้น โอ้ใจดวงน้อยเธอเขียวแค่เพียงไม่นานกาบใจสิ้นรสน้ำตาลหมดความหวานกลายเป็นซากอ้อย ไฟไฟหน่อยฮะไฟไฟครับผม นะฮะ ร้องเพลงกันนะครับผม ไปดูเขาที่มีใจให้เขาสิท่า เวลาเขามา ดูท่าว่าเขาลืมเธอเลยหักอกฉัน ยอมวางเมื่อตอนแรกเจอจบลงด้วยมือของเธอเพียงเธอเจอของเล่นอันใหม่สุดท้ายบอกว่าเธอบอก ยอมรับความจริงที่เจอ ให้ฉันเลิกคิดถึงเธอหยุดพร่ำเพอและพอแค่นั้น โอ้ใจดวงน้อยเธอเขียวแค่เพียงไม่นานกาบใจสิ้นรสน้ำตาลหมดความหวานกลายเป็นซากอ้อย โอ้ใจดวงน้อยเธอเขียวแค่เพียงไม่นานกาบใจสิ้นรสน้ำตาลหมดความหวานกลายเป็นซากอ้อย ขอบคุณครับ